สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เคอร์ฟิวที่จำเป็นที่จะออกจากบ้าน ตอนนี้ก็คือช่วงที่เป็นโควิด ถนนโล่งมาก ถ้าเปรียบเสมือนความรู้สึกของตัวเองจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้เงียบสนิท เหมือนป่าช้าเลย ไม่มีรถไม่มีคน การที่จะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวก็ต้องระมัดระวังภัยด้วยนะคะ ขึ้นแท็กซี่ แท็กซี่ก็กลัวผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่ แล้วไหนก็จะรีบกลับที่พักให้เร็วที่สุด เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างเคอร์ฟิว 5 ทุ่ม ถ้าเลยจาก 5 ทุ่ม ก็ถูกตำรวจจับเหมือนกัน ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยค่ะ I love you everything. นี่เหลือประมาณ 10 นาที ก็ต้องใส่เกียร์ม้าเต็มที่ เพราะว่าถ้าถูกตำรวจจับเราโดนปรับประมาณ 4-5 หมื่น เป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจมากๆในชีวิต เกิดมาก็ไม่เคยเจอ เพิ่งเจอเนี่ยแหละ ชีวิตคนเรานี่คุ้มจริงๆ